มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน งานแต่งสุดประหยัด จัดข้างถนน ไม่มีโต๊ะและเก้าอี้ให้แขกกินบะหมี่ที่พื้นค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกสี่ ที่ผ่านมานะคะ เว็บไซต์ของประเทศจีนรายงานว่ามีคู่รักชาวจีนคู่หนึ่งนะคะ ได้จัดงานแต่งงานกันที่เมืองฉือเจียจวง มณฑลเหอเป่ย สภาพของงานแต่งนั้นเป็นอะไรที่เรียบง่าย ไม่มีเต็นท์ให้แขกหลบแดด ไม่มีโต๊ะ ไม่มีเก้าอี้ ไม่มีการจัดสถานที่อะไรทั้งนั้นนะคะ จัดมันที่ข้างถนนนี่แหละค่ะ โดยในส่วนของเรื่องอาหารก็มีแค่หม้อต้มน้ำเปิดเอาไว้ แล้วก็ให้แขกเอาบะหมี่ไปต้มกินกันเอง โดยมีบริการแค่ถ้วยแล้วก็จาน แล้วก็ตะเกียบเท่านั้นค่ะ โดยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเปิดเผยว่าที่ต้องจัดงานแต่งงานแบบประหยัดขนาดนี้ ก็เพื่อเก็บเงินเอาไว้ไปเที่ยวฮันนีมูนกันค่ะ ซึ่งทางแขกแล้วก็ญาติๆเองก็เข้าใจดี และมองว่าการจัดงานแต่งงานแบบนี้ก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายไม่ยุ่งยาก บางคนเดินทางมาไกลหลายกิโล เพื่อมาร่วมงานแต่งก็เพิ่งจะเคยเจอการจัดงานแต่งที่ง่ายขนาดนี้นะคะ ซึ่งพวกเขาเองไม่เดือดร้อนอะไรและมองว่ามันไม่ฟุ่มเฟือยอีกต่างหากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ